เซียนเศรษฐกิจ ดำเนินรายการโดย รัชกร อัสดรธีรยุทธ พิชาภา ศักดิ์มังกร และทีมข่าวหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ
สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทคิดสร้างสรรค์คุณค่าเพื่อลูกค้า พบโครงการคุณภาพ บ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ หลากหลายทำเล สอบถามเพิ่มเติมโทร 1739 หรือ www.pruksa.com SCB พร้อมเพย์ให้คุณรับและโอนเงินได้ง่าย สะดวกปลอดภัย ข้อมูลเพิ่มเติม 02 777 7777 ทิพยประกันชีวิต สถาบันประกันชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป AIS One Network เครือข่ายอันดับหนึ่ง ด้วย 4 เทคโนโลยีความเร็วที่สุดจาก AIS
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลารายการเซียนเศรษฐกิจนะคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2559 ค่ะคุณผู้ฟังก็อยู่กับคุณรัฐกรอัสดรธีรยุทธ์นะคะสวัสดีค่ะคุณรัฐกรคะ
สวัสดีคุณพิชภาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ก็เราอยู่ในห้วงเวลา โศกเศร้ากันนะครับหลังจากการเสด็จสวรรคตนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2559 นะครับเวลา 15:52 น.นะครับก็เรียกว่านี่เป็นห่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าสูญเสียนะครับครั้งประวัติศาสตร์ของคนไทยเรียกว่าเป็นการสูญเสียมากสุดแบบไม่สามารถบรรยายได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็คงไม่ สามารถที่จะสรรหาคำบรรยายอย่างไรนะครับก็ไม่อาจจะ
อืม
เทียบกับนะฮะความเป็นจริงและก็ความรู้สึกที่แท้จริงในก้นบึ้งหัวใจของมหาชนชาวไทยในเวลานี้นะครับ
ค่ะ
ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชก็เป็นพระมหากษัตริย์
อืม
ไทยนะครับที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดนะครับนับจากวันที่
อืม
9 มิถุนายน 2489 ก็เป็นเวลา 7 ทศวรรษกว่า 70 ปีทีเดียวนะครับ
อืม
ก็เราก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้นะครับก็สังคมไทยก็นะครับมีการเตรียมการอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นการ แสดงความไว้อาลัยนะครับเป็นการเทิดทูนพระเกียรติของพระองค์นะครับ
ค่ะ อืม
ที่ทรงมีต่อคนไทยสังคมไทยนะครับประเทศไทยแล้วก็ต่อโลก นะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความสูญเสียของโลกทีเดียวนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับแล้วก็สังคมไทยเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
คุณพิชภาครับ
อืมใช่ค่ะก็นะคะก็นี่แหละค่ะก็เป็นความเศร้าโศกนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้
อืม
เมื่อวานนี้เราก็จัดรายการนะคะเนื่องจากสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็คือว่า
อืม ครับ
มีคำให้มาจัดรายการได้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เราก็จะมีการจัดรายการด้วยแต่ว่ามันก็จะมีคั่นด้วยการถ่ายทอดสดนะคะ
ครับ
ราชพิธีอะไรเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จังหวะเนี่ยนะคะหลายๆจังหวะเนี่ยก็อาจจะ
อืม
บางทีแบบรายการเราจะอาจจะตัดออกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เนี่ยคุณผู้ฟังก็ฟังแล้วกันก็เราพยายามที่จะ
ครับ ครับ
ให้มีเนื้อหาสาระให้ครอบคลุมให้มากที่สุดนะคะในรายการในช่วงรายการที่จัดได้นะคะ
อืม ครับ
โดยในเรื่องของการลงทุนในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะนำข่าวสารข้อมูลเนี่ยนะคะที่ยังโลกยังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยนะคะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับในช่วงเวลา30วันแรกนี้นะครับจนกระทั่งอีก1ปีนะครับ
ใช่ ค่ะ
ข้างหน้านี้ต้องเตรียมการอะไรอย่างไรบ้างนะครับก็ทางการก็หรือสำนักพระราชวังก็ทยอยประกาศออกมา
อืม อืม ค่ะ
ให้เราทราบนะครับ
อืม
อย่างโรงภาพยนตร์นะขณะนี้
ค่ะ
ค่อนข้างแน่นอนที่ฟังจากนะครับ
ค่ะ
ฟังจากนะฮะ
ค่ะ
แถลงข่าวอะไรต่างๆก็ติดตามกันก็แล้วกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญขณะนี้นะครับก็คือเรื่องความมั่นคงของเศรษฐกิจธุรกิจอะไรต่างๆนะครับนะครับ
อ่า ค่ะ อืมใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าถ้าอันนี้ต้องยึดเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับ
อืม
นะครับเพราะว่าประเทศก็อยู่ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณชภาครับ
ใช่ค่ะนะคะก็ทีนี้ก็ เราก็จะเห็นนะคะว่าในเรื่องของการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะเชื่อถือต่อประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าปิดไม่ได้นะคะคือต้องเปิดให้ดำเนินธุรกิจกันต่อไปนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็คือว่าเราจะพบว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะคะมี
อืม
การซื้อขายซึ่ง มีแรงขายออกมาเยอะมากนะคะ
ครับ
จากกองทุนหรืออะไรเหล่านี้นะคะ
อืม
ค่ะก็มีการ
ครับ
เชิญตัวบรรดาผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะคะไปพูดคุยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการออกมาแก้ไขแก้ต่างกันไปนะคะแก้ตัวกันอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวเรา มีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะคะเราวันนี้เนี่ยเราเชิญคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็อดีตเลขาธิการกลต.นะคะมาพูดคุยกับเราในรายการด้วยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรชัยคะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ธีรชัยครับตอนนี้นะครับประเทศอยู่ในขณะนี้นะควรจะดำเนิน
ค่ะ
การเงินการคลังนะครับแล้วก็ ตลาดหุ้นอย่างไรดีครับอาจารย์ฮะ
คือ มันมีภาพเนี่ยสองส่วนนะครับส่วน
ครับ
ค่ะ
ภายในประเทศกับส่วนต่างประเทศ
ครับ
อืม
ในส่วนของภายในประเทศนั้นนี่นะครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
นักลงทุนโดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มีข้อกังวลนะครับว่ากระบวนการเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งผลกระทบเนี่ยต่อทางด้านการเมืองนะครับต่อความมั่นคงต่อความมั่นใจเนี่ยในภาวะเศรษฐกิจในการลงทุนเนี่ยภายในประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ เกิด ข่าวนะครับเกี่ยวกับพระอาการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้นักลงทุนต่างประเทศ
อืม
มีความกังวลนะครับมีความไม่แน่ใจอยู่พอสมควร
อืม
อืม
แล้ว ในแง่ของการบริหารกองทุน
ครับ
ในระดับโลกนะครับ
อืม
พอมันเกิดความไม่แน่ใจเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าเขาจะลดความเสี่ยงลงไปก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็จะบางทีจะสั่งให้มีการขายก่อน
ครับ
บางคนนี่เล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
นัก ลงทุนเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศบางรายเนี่ยทางกองทุนเขาสั่ง
ครับ
ให้มีการขายเนี่ยโดยที่ว่าเขาไม่กังวลเลยว่าจะขายแล้วจะกำไรหรือจะขาดทุน
อืม
ครับ
แต่เขาต้องการที่จะลดเขาเรียกน้ำหนักนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเนี่ยของตลาดเนี่ยลงไปชั่ว ลงไประยะ
อืม
ไอ้ตรงนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องยอมรับว่า ในแง่นี้นะครับในแง่ของข้อกังวลในของนักลงทุนต่างประเทศนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราไปปิดกั้นไม่ได้หรอกเราจะไปห้ามไม่ให้มีเขามีข้อกังวลมีความรู้สึกมีข้อกังวลอะไรต่างๆนั้นไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าเวลานี้นะครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่ดำเนินมาเนี่ย ภายหลังจากที่ มีการเปลี่ยนผ่านไปแล้วอย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งในคำชี้แจงของทางภาครัฐบาลเนี่ยที่ออกมา และเมื่อคืนก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมโดยท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าจะทำให้ ทั้งคนไทยและก็นักลงทุนต่างประเทศเนี่ย มีความสบายใจขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
ความ อะไรฮะ
การเปลี่ยนผ่าน
คือมันจะกลับไปสู่สถานการณ์
ครับ
ปกติเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยรวดเร็วเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเนี่ยต่อนักลงทุนในต่างประเทศเนี่ยได้อย่างเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับฮะ
อืม
อาจารย์คิดว่าการจัดการเนี่ยนะครับกับตลาดหุ้นเนี่ยควรจะทำยังไงดีครับกลต.ตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยฮะควรจะมี วิธีการจัดการยังไงดีฮะบริหารอย่างไรดีครับ
ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่า ตลาด ทุนของเรานั้นเนี่ยเวลานี้มันเป็นตลาดที่มี มีปริมาณซื้อขายสูงนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับเป็นตลาดที่มีขนาดเรียกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควร
อืม อืม
ในแง่ของนักลงทุนระดับสากลเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นตลาดที่น่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเข้าออกออกเนี่ยนะครับเป็นประจำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลักษณะของการบริหารเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำให้มันเป็น
ครับ
ในรูปแบบของสากล
ครับ
อืม
ผมคิดว่าเราควรจะพยายามเลี่ยงนะครับการที่จะไป
อืม
ปิดกั้นนะฮะ
ครับ
กระบวนการ ในการแสดง ข้อกังวลของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยนะครับเกินไปกว่ากฎกติกาที่มีอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเวลานี้เรามีกฎกติกาเนี่ยนะครับว่าถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงราคานะครับ
ครับ
ในลักษณะที่รวดเร็วเกินไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็คือให้มีเขาเรียก circuit breaker
ครับ
ที่มีการหยุดพักหายใจนะครับเพื่อที่จะให้มีการเช็คข่าว
อืม ค่ะ
อืม
อืม
มีการตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้มันชัดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครมีความเห็นอย่างไรก็ว่ากันไป
อืม
อืม
ทุกตลาดที่เป็นตลาดขนาดของตลาดสากลเขาก็จะทำอย่างนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
เว้นแต่อย่างกรณีมันเกิดเหตุการณ์ที่มันใหญ่จริงๆเหมือนอย่างนายวันๆนะครับ
อืม
ครับ
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันอาจจะจำเป็นจะต้องปิดชั่วคราวแต่
ค่ะ
อืม
ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเป็นกรณีทั่วไปในของประเทศนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือว่าเปิดโอกาส ให้มีการ ถ่ายทอดอธิบายข้อมูลนะครับให้ความเข้าใจเนี่ยกับนักลงทุนเนี่ยอย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญคือให้ความมั่นใจนะครับให้ความ
อืม
ชัดเจนนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างเต็มที่ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนมีความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สู้กันไปในตลาด
อืม
มากกว่าที่จะมาไปกำหนดกฎเกณฑ์กติกาเพิ่มเติมไปจากที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ อืมก็คือต้องให้ตลาดเสรี ให้มีกลให้ตลาดเป็นไปตามกลไกปกติ
ผมคิดว่าต้องให้ตลาดปรับตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไปตามสภาพที่เป็นจริงเพียงแต่ว่าปัญหาคือ
ค่ะ
อย่างกรณีอันนี้เนี่ยนะครับ อาการ ประชวร เป็นเรื่องที่จะให้ข้อมูลได้ยากนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะออกมาให้ข้อมูลได้
อืม
อืม
ถี่ได้บ่อยอย่างที่นักลงทุนต้องการอยากจะได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะลำบากใน เพราะว่าเราก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้ละในส่วนนี้นะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าในแง่นี้มันคงจะต้องหาทางที่จะให้ พวกที่มีอำนาจนะครับและมีบทบาทในทางการ
อืม
อืม
ให้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นลักษณะเป็นสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจถึงกระบวนการในการปรับตัวของประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ให้เต็มที่มากขึ้น
ค่ะ
ที่ผ่านมาผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายาม ที่จะให้ข้อมูลกับนักลงทุนอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะให้อย่างนั้นก็ตามนักลงทุนโดยเฉพาะยิ่งนักลงทุนต่างประเทศก็อาจจะยังมีข้อกังวลอยู่
ค่ะ อืม
ก็ต้องยอมครับต้องยอมให้เขามีการปรับตัว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อย่าไปปิดกั้นอย่าไปกังวลมากเกินไป
ค่ะทีนี้อย่างนี้ค่ะอาจารย์ในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่า เรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญพอสมควร แต่ทีนี้เนี่ยก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็เกิดข้อกังขาในตลาดเนี่ยนะคะพอสมควรเช่นเดียวกันในเชิงของนักลงทุนสถาบันของไทยเราเองที่กลับเป็นผู้ที่เหมือนกับถล่มตลาดอะไรเหล่านี้นะคะคือใช้คำนี้กันเลย ในสังคมนักลงทุนที่เขา คุยกันตอนนี้นะคะแล้วก็พูดถึงการขายซึ่งไม่ปกติของกองทุนไทยเราเองนักลงทุนสถาบันพฤติกรรมต่างๆที่มีการขายมาหลายต่อเนื่องนะคะก่อนหน้านี้ สักพักหนึ่งนะคะเป็นเดือนๆตั้งแต่กันยาด้วยซ้ำแล้วก็หนักๆเอาก็ไปกันยาต้นตุลาอะไรเหล่านี้นะคะอันนี้เนี่ยทางกลต.แล้วก็ตลาดทรัพย์ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับ นักลงทุนยังไงคะ
คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเรา ก็คงจะมีความรู้สึกว่าคนไทยนี่น่าจะเข้าใจเรื่องต่างๆได้ดีกว่า
ค่ะ
นักลงทุนต่างประเทศนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ากองทุนนักลงทุนสถาบันเนี่ยพวกกองทุนในเมืองไทย มันก็มีนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย มาเป็นผู้ถือหน่วยเนี่ยอยู่ไม่น้อยนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับแล้วถ้าเกิดนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามาถือหน่วยอยู่เนี่ย เขาอยากจะออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเหมือนกับเป็นการบีบมือเป็นการบีบสถานการณ์ ให้ผู้จัดการไอ้กองทุนรวมในเมืองไทยนี่มันไม่มีทางเลือก
อืม
ในเมื่อนักลงทุนต่างประเทศเขายังไม่มีความสบายใจและเขาอยากออกยังไงก็ต้องขาย
อืม
ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่าคงจะต้อง มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามหาข้อมูลกันให้ชัดเจนถ้ามันเป็นเหตุผลอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงรับได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามันเป็นกรณีที่เหมือนกับว่านัก ผู้จัดการกองทุนรวมในเมืองไทยเนี่ยแล้วไม่มีเหตุไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับแล้วตัดสินใจจะไปถล
ค่ะ อืม่
มตลาดกันอย่างนี้มันก็คงจะต้อง มีการตรวจสอบกันสักหน่อย แต่ผมเข้าใจว่านะครับในแง่ของผู้จัดการกองทุนรวมต่างๆนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นหม้อข้าวหม้อแกงเขานะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะทำให้นักลงทุนมีความสบายใจทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนี่ย ก็เป็นอาชีพเขาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องมาถล่มตลาดเพราะว่าถล่มไปบางส่วนเนี่ยอย่าลืมว่าหุ้นที่เหลืออยู่ในมือเขาเนี่ยที่ราคาก็ต้องลดลงมานะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอง
ถ้ายัง
ยังไม่อยากปักใจนะครับว่ามันเป็นกรณีที่
อืม
ผู้จัดการกองทุนรวมในเมืองไทยเนี่ย ตั้งใจที่จะถล่มตลาดเพื่อจะหาประโยชน์ ของเขากันเองเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอยู่บ้าง
อืมค่ะ
ครับอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เคยเป็นรัฐมนตรีคลังมาก่อนนะครับแล้วก็เคยเป็นรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนตัวอย่างรวดเร็วพอสมควรเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าถามผมเนี่ยผมอยากให้มัน ไม่อยากให้มันแข็งไปด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
คือเท่าที่ผมมองเนี่ยคือ ลักษณะของการฟื้นตัวเนี่ยนะครับของเศรษฐกิจในต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันยังไม่ดีนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามองเนี่ย ประเทศที่เป็นหลักของเราเนี่ยนะครับในอาเซียนก็ดีในจีนก็ดีเนี่ย
ครับ
เวลานี้เนี่ยไอ้การปรับตัวในทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังต้องใช้เวลาอยู่พอสมควร
อืม
แล้วกำลังซื้อทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นมีอยู่ดีอยู่ประเทศเดียวคือสหรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เงินดอลลาร์มันควรจะแข็งขึ้นไปในพักหนึ่งแล้วจริงๆ
ครับ
อืม
มันควรจะแข็งผมคิดว่าดอลลาร์มันควรจะเริ่มพังงาดแล้วก็แข็งขึ้นเนี่ยนะครับย้อนไปสักประมาณปี เป็นต้นมาแล้วล่ะ
ค่ะ
บังเอิญมันเกิดไอ้การล่าช้าในการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐ
อืม
มันเลยทำให้ไอ้ดอลลาร์ในแทนที่จะแข็งก็กลับแบบอ่อนนะครับแล้วก็กลายเป็นเงินก็ไหลออกมาต่อเนื่องแล้วไปเข้าในตลาดemerging market เข้ามาใน เอเชียโดยเฉพาะยิ่งเงินบาทที่ก็เลยกลายเป็นแข็งขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
มันผิดวัฏจักรนะครับ
อืม
คือมันเป็นวัฏจักรซึ่งเดิมนั้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย เกิดประสบวิกฤตอันนี้คือเรามองย้อนไปโน่นเลยนะ
ครับ
มอง
ค่ะ
ย้อนไป5 ปี 6 ปี แล้วเขาค่อยๆฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยการกดดอกเบี้ยลงไปต่ำทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวหัวรถจักรที่ผ่านมานี่คือตลาด emerging market ตลาดเล็กๆเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เป็นตัวช่วย นำเศรษฐกิจโลกซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ
ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ปกติเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจที่จะต้องนำหัวขบวนเนี่ยของเศรษฐกิจโลกนี่คือเศรษฐกิจสหรัฐ
อืม
เวลาเนี้ยมันควรจะกลับไปเป็นอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ
จริงๆมันควรจะกลับไปเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
ว่าสหรัฐเนี่ยควรจะทำหน้าที่เป็นหัวรถจักรแล้วนำเศรษฐกิจโลกเนี่ยขึ้นมาได้แล้ว
อืม อืมค่ะ
นี่บังเอิญมันยังไม่เกิดอย่างนั้นก็กลายเป็นว่า
อืม
ทำให้ค่าเงินemerging market
ค่ะ
เงินในเอเชียกลับแข็งขึ้นมาครับกลายเป็นว่าเราต้องมาแบกภาระ
อืม
ในการที่จะเป็นผู้กินผู้ใช้นำเศรษฐกิจโลก
อืม
ต่อไปอีก1 ปีเนี่ยอันนี้ก็หลังแอ่นกัน
ค่ะ เออได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้วเนี่ยที่ค่าเงินของเอเชียเนี่ยจะเริ่มอ่อนนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ถึงเวลาแล้วเนี่ย
ครับ
ที่ทาง การ ลงทุนเนี่ยนะครับมันจะได้มาเริ่มต้นนะครับขยายวงเนี่ยในประเทศแถวเอเชียนี้ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับคือทางสหรัฐเนี่ยควรจะทำบทบาทกลับไปเป็นบทบาทของหัวรถจักรได้แล้วครับ
อืม ค่ะ อืมได้ค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก็ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะค่ะ
เซียนเศรษฐกิจ ดำเนินรายการโดยรัชกร อัสดรธีรยุทธ พิชาภาศักดิ์มังกรและทีมข่าวหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจ
สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทคิดสร้างสรรค์คุณค่าเพื่อลูกค้า พบโครงการคุณภาพ บ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ หลากหลายทำเล สอบถามเพิ่มเติมโทร 1739 หรือ www.pruksa.com SCB พร้อมเพย์ให้คุณรับและโอนเงินได้ง่าย สะดวกปลอดภัย ข้อมูลเพิ่มเติม 02-777-7777 ทิพยประกันชีวิต สถาบันประกันชีวิตที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป AIS One Network เครือข่ายอันดับหนึ่ง ด้วย 4 เทคโนโลยีความเร็วที่สุดจาก AIS
ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเซียนเศรษฐกิจนะคะเราก็จะคุยกับคุณนสิทธิ์ประเสริฐสกุลนะคะมาคุยกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณนสิทธิ์นะคะจะคุยกับเราไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงพิธีถ่ายทอดพระ พิธีทำสวดพระอภิธรรมฉันเพลด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนสิทธิ์คะ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก่อนวิชาท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยก็ต้องเรียนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีการ
อืม
rebound กลับขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรง
ค่ะ
ประเด็นหลักๆเลยคงอยู่ที่เรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองและกองวิทยาภาเราคงไม่ต้องพูดกันเยอะหรอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับ
ก่อนหน้านี้กองทุนได้ขายมาเยอะครับวันนี้ก็
ค่ะ
cover กลับด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังเนี่ยนะนักลงทุนรายย่อยก็ต้องพิจารณากันเอาเองว่าการ action ออกมาของนักลงทุนสถาบันในประเทศรอบนี้ถือว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ครับ
อืม
นักลงทุนต่างชาติยังไม่ได้ขายหุ้นแล้วกองทุนที่ผ่านครับ
ค่ะ
แต่ต้องไม่ลืมว่ากรอบขาลงที่ผ่านมาหนักๆ2รอบในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กองทุนขายเอาเลยต่ำกว่า 1,500 จุดเยอะมากแล้วนะกองทุนที่ผ่าน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วต่างชาติก็ซื้อไปเยอะมากครับ
ค่ะ
ผมมองว่าตอนนี้ราคาหุ้นไทยกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้วนะครับในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีภาวะ
อืม
over reaction บ้างนะครับจากrumor ข่าวลงข่าวลือ whatever ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงไปแล้วก็ปรับตัวลงไปอาจจะมีเหตุมีผลน้อยไปนิดหนึ่งในเชิงของ fundamental แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณและกองทุนพิจารณา
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ฟังผมไม่อยากให้คุณคิดว่าโอ้โหมันขึ้นมาละ
อืม
อืม
มันต้องไปต่อแน่เลยเอา
อืม
ครับ
อย่างนี้ก่อนนะครับกลับไปหาสถานการณ์ก่อนวันจันทร์ที่ผ่านมาคือก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนตามตรงว่านะครับตลาดหุ้นไทยมันก็ขึ้นมาเกินพื้นฐานพอสมควรแล้ววันก่อนฮะ
ครับ
วันนี้ผมไปพูดในรายการ Hard Topic ใน Money Channel เลยจริงๆแต่ต้องเรียนท่านผู้ฟัง ก่อนเลยว่าไม่ได้อยากออกหรอกว่าง่ายๆนะครับแล้วคงไม่ออกละแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์มันคับขันจริงๆแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นช่องทางที่น่าสนใจในการที่เราจะได้สื่อสารกับ
ค่ะ
แฟนๆก็เลยใช้จริงเขาชวนออกมาหลายครั้งละนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนว่าแล้ววันนั้นผมบอกแล้วก็ผมบอกกลางรายการเลยว่าเอ้ยเซ็ตรอบนี้มูลค่าบอกเป็นพื้นฐานคือ
อืม
1,530 จุด
อืม
สูงกว่า 1530 ในปีนี้ถือว่าแพงต่ำกว่า 1530 ถือว่าราคาหุ้นเริ่มกลับมามีเหตุมีผลมากขึ้นแล้วก่อนเชื่อไหมพิธีกรในรายการแซวผมกลางรายการผมบอกเอ้ยโอ้โหตั้ง100
ค่ะ
จุดจะลง
อืม
วันต่อมาลงเลยครับ 1,530 จุด 1,550 จุดนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ คำตอบของผมคือว่าก่อนหน้าที่หุ้นจะลงในตอนที่ผ่านเนี่ยราคาหุ้นไทยมันก็ over value ไปพอสมควรแล้วนะก่อนที่ผ่าน
อืมค่ะ
ณสัปดาห์ปิดสัปดาห์ที่แล้วนะครับตลาดหุ้นไทยปิดที่บริเวณสัก 1,500 จุดบวกลบเนี่ย พรีเมียมประมาณ 19% เมื่อเทียบกับ long term PE ถือว่าแพงมากเมื่อเทียบกับ
อืม
อืม
ค่าเฉลี่ยของเอเชียทั้งหมดเอเชียเขาเทรดพรีเมียมประมาณสัก
ครับ
4% เองเราล่อไป 19 กันก่อนเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วปีหน้า catalyst มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนปีนี้แล้วเพราะว่าปีหน้าเขามีการคาดการณ์ว่าตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นเอเชียตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นโลก
ครับ
อืม
กำไรจะโตมาสัก 10-15% ไม่ได้มีการฉีกให้มันโดดเหมือนปีนี้ที่กำไรตลาดหุ้นไทยโตประมาณ 25% เอเชียโต
อืม
15% เราฉีกเข้ามาค่อนข้างเยอะเราจะเทรดได้แพงกว่าพอสมควร
ค่ะ
แต่ปีหน้าสถานการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น
อืม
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 ผมก็เราบอกท่านผู้ฟังว่าไอ้การที่หุ้นขึ้นมา2วัน100กว่าจุดเนี่ย
ครับ
อย่ามองว่าโอ้โหเดี๋ยวฉันจะต้องตกรถซื้อไม่ทันคำตอบคือไม่ใช่
ครับ
อืม
เหตุผลข้อที่หนึ่งคือณมูลค่าเหมาะสม ในช่วงก่อนที่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้มันก็แพงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ปรากฏตลาดหุ้นไทยมันลงมาค่อนข้างที่จะเร็วแล้วลงไปหาพื้นฐานที่บริเวณ 1,350 จุดบวกลบการ rebound กลับมาถึงเกิดขึ้นได้อันนี้คืออันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคุณต้องมองว่าการเข้าซื้อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นมา100 จุดของกองทุนในประเทศนั้นมีเหตุมีผลเพียงพอหรือไม่
อืม
นะครับถ้าคุณมองว่ามันเกิดจากการซื้อแบบมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังการเข้าซื้อนั้น
ค่ะ อืม
ก็ต้องเรียนว่าการขึ้นมารอบนี้ของตลาดหุ้นไทยไม่ได้สตรองเพียงพอขนาดนั้นนะก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่คุณก็ต้องไปมองอีกช็อตหนึ่งข้อที่3คือถ้าขึ้นต่อฝรั่งจะขายหรือไม่ในเมื่อนี่มันจะเข้าช่วง
อืม
หยุดยาวไปแล้วคนละก่อนฮะ
ครับ
ใช่
นะครับตรงนี้ต้องเรียนท่านผู้ฟังให้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ดีแต่ว่าในเชิงของเทคนิคสำหรับผมเนี่ยนะครับเซ็ตเนี่ยท่านผู้ฟังไม่ต้องคิดมากเลยครับ โลวันศุกร์เนี่ยนะครับนะอยู่ที่บริเวณสัก 1,448 จุด
ค่ะ
แล้วเซ็ตเปิด gap up ขึ้นมาตรงนั้นเลยนะครับวันพฤหัสเนี่ยนะครับเซ็ตเนี่ยนะครับ
อืม
ปิดอยู่แถวบริเวณสัก 1,400 ต้นๆนะว่าง่ายๆนะครับนะ
ค่ะ
แล้วเปิดนะครับนะ 1,400 กว่าจุดเนี่ยนะครับเป็น 1,448 จุดจะเป็น low ของวันศุกร์นะครับ
อืม
เซ็ตถ้าจะไปต่อ low ตรงนั้นต้องไม่หลุดละ
อืม
นะครับ1448 ในสัปดาห์หน้านะครับนะเป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเซ็ตยังคงสามารถยืนเหนือ 1,448 จุดได้ครับโอกาสที่เซ็ตจะไปต่อมีนะครับแต่ถ้าหลุด 1448 ลงมาในสัปดาห์หน้าก็ถือว่าจบกันในการที่ดาวรอบ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ใจผมเนี่ยพระราชวิชาครับยังไม่อยากให้ผู้ฟังคิดว่าโอ้โหมันขึ้นมาแล้วต้องรีบขายไหมหรือว่าเอ้ยท้อละไม่อยากจะอะไรละนะครับ
ครับ
อืม
คือโอกาสที่หุ้นมันจะขึ้นต่อในช่วง เดือนนี้มันมีอยู่พอสมควรเหมือนกันคุณก่อนนะเพราะว่าจริงถ้าเราไปดูเชิงของ seasonality เนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเดือนตุลาคมเนี่ยมันชอบขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเราไปดูเรื่องของตลาดหุ้นโลกเนี่ยตลาดหุ้นโลกจะไปลงจริงจังในเดือนธันวาคม
ค่ะ อืม
นะครับขณะเดียวกันนะครับตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นไทยยังมีประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกอยู่ในเรื่องของ การเลือกตั้งของสหรัฐอยู่นะก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
การดีเบตครั้งที่2รอบที่ผ่านมาเมื่อก่อน town hall ทำไปทำมาโดนัลด์ทรัมป์มันคงกลับมาไม่ได้เมื่อก่อนเป็นเหมือนตามที่ผมพูดเมื่อก่อนไว้เยอะเลยเห็นไหม
อืม
ครับ
คือ character แบบนี้เสร็จแน่นอนอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องจริงคือโดนัลด์ทรัมป์ไปเพลี่ยงพล้ำในการดีเบตรอบที่2กับฮิลลารีคลินตันจริงเพราะโดนัลด์ทรัมป์ทำในสิ่งที่ผมบอกไว้แล้วก่อนที่พาไป
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าขอเลยนะทรัมป์ถ้าอยากชนะอย่าท
ใช่ อืม อืม
อืม
ำเขาทำเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายคะแนนโอ้โหความนิยมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับล่าสุดนะครับถ้าเราไปดูจากนะ Huffington Post นะครับโพลที่ได้ออกเรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่สุดในโลกตอนนี้นะครับในเรื่องการทำโพลเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คะแนนของเฮลลารี รอดแฮมคลินตันเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ระดับ 49% รอบโพลแล้ว
อืม
ทำแค่ 41 ในเชิงสถิติตามยากเลยนะก่อนนะ
อ่า
เหลือการดีเบตอีกแค่1ครั้งนะครับถ้าไม่เกิดฟ้าถล่มดินทลายจริงๆเนี่ยนะก่อนนะ
ค่ะ
คุณสิทธิ์เราอาจจะต้องตัดเข้าออก
อืม
นะครับ
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้า
อีกที
ฮะสรุป
1448ยืนได้ถือต่อ
ฮะ ครับ
อืม
นะก่อนฮะ
ฮะ
แนวต้าน 1,510 จุด 1,530 จุดครับถ้าหลุด 1448 ขายจบ
อ่า ขายอืมได้ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ